วันนี้จะมาสอนทำผมทรงนี้ค่ะทุกคนวาสนากระทิงวาสนากระปุกเนี่ยคนถามมาเยอะมาก
วาสนากระทิงวาสนากระปุก วันนี้เราจะมาทำผมทรงน้องกระปุกกันนะ ดูซิว่าถึงเบ้าหน้าเราจะไม่ให้ ผมเราก็เข้าสู้เขาไม่ได้อยู่ดี
อ่าปล่อยอย่างนี้นะ
อ่ะ ถ้าใครที่ไม่มั่นในเบ้าหน้าแบบเปิดเรียบก็เอาปอยหวานลงมาก่อนนะคะ
ดูก่อน
อังก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มั่นในความแบบเปิดหมดนะ เพราะว่าหน้าผากอังสี่เหลี่ยมปิดไว้หน่อย
ไง
อ่า
เออแค่เปิดก็แบบ
เออ
มาแล้ว
อารมณ์เหมือนทรงพิมถายุคก่อนไหม จะสร้างจำทรงพิมถาได้ไหม ทรงพิมถาที่จะแบบมัดครึ่ง แต่ว่าอันนั้นจะมัดมัดแบบเป็นก้อนๆอ่ะ
จำแต่ทรงวุ้นเส้นทันวัยนั้นอะ
ไม่ทันอ่ะ ไม่ทันไว้วุ้นเส้น
เนี่ยทรงวุ้นเส้นนี่มันจะเป็นทรงวุ้นเส้นแล้วเห็นไหม
อ๋อเหรอ ในคลิปที่คุณกระปุกเขาสอนนะ เขาใช้เป็นหนังยางเส้นเล็กนะ แต่ว่าอังไม่มีก็ใช้เป็นหนังยางเส้นใหญ่แทน จริงเส้นเล็กมันน่าจะได้ความแบบตั้งกว่าเนาะ มัดครึ่งอย่างนี้นะคะ
อืม มาขึ้นเสร็จแล้วไม่ต้องใช้เสร็จแล้วเราก็
หวีไม่ต้องใช้เอานิ้วสางๆเอาแล้วไงต่อ แหวกรู
ใช่แบบดูแบบดูปึ๊บดึงมันขึ้นมาอย่างนี้
อืม
แล้วก็ดึงแบบนี้นี่
หุยน่ารักอ่ะ นี่ แต่ของเขาผมเขายาวไง มันก็เลยดูแบบ อุ๊ย เราก็น่ารักอยู่นะ
อืมเราก็ได้อยู่
น่ารักไหม วาสนา วาสนาขายวะ
ลักษณะกระเป๋า
วาสนากระเป๋า
ถ้าเขาติดกิฟเขาก็จะติดกิฟตรงนี้
ในคลิปเขาสอนว่าให้เอาที่หนีบอันเล็กนะคะ ที่แบบเป็นอย่างเงี้ย งับเข้าไปข้างล่างให้มันตั้งมากขึ้น ถ้าอยากให้อยู่ทรงก็สามารถใช้แว็กซ์เก็บทรงได้ แต่ว่าประมาณนี้ก็น่ารักนะ ทรงนี้ทำไปไหนได้บ้าง ทำงานได้ไหม
ไปคาเฟ่
เนาะ มันรู้สึกว่าดูแบบดูวัยรุ่นอะเออดูวัยรุ่นวัยใส
เด็กๆอืม
เพื่อนๆว่าเหมาะกับวัยไหนคะ มัธยมหรือว่ามหาลัย เออ ไม่พูดถึงวัยทำงานนะ ก็ทุกคนเลือก ลองคอมเมนต์บอกกันนะว่าทรงเนี้ยควรจะ
<laughs> ไปทำงาน
ทำไปสถานการณ์ไหนดี อีเวนต์ไหนดี แต่ทำงานน่าจะ
อ๋อ
น่าจะไม่ได้มันแบวไป
อืมก็ได้นะแบบเบาๆลงมาอย่างเงี้ย
ดูด้านข้าง
อืมก็ฟูๆอยู่
อืม อืม น่ารักไหมทุกคน